สวัสดีนะครับ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทับสองทุกคนนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนเรื่อง การอ่านทำนองเสนาะ นะครับ ในหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะครับโคลงโลกนิตนะครับ ซึ่งวันนี้จะมาพบกับครูนะครับในคลาสออนไลน์นะครับ เพราะว่าเนื่องจากสถานการณ์โควิดนะครับได้แพร่ระบาดในรอบที่สอง ทำให้เรานะครับ มีการจัดคลาสเรียนออนไลน์เกิดขึ้น เรียนอย่างไร นะครับให้ปลอดภัย แล้วก็เรียนอย่างไร นะครับให้มีความรู้นะวันนี้ก็มาพบกับครู ในคลาสนะครับเรื่อง การอ่านทำนองเสนาะครับผม อ่ะวันนี้นะครับครูก็จะมาสอนเรื่องการอ่านทำนองเสนาะ ของชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับ ในรายวิชาวรรณคดีวิจักรหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะครับโครงโลกคณิตนะครับ วันนี้นะครับก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ถึงความหมายวัตถุประสงค์ หลักการอ่าน และประโยชน์ของการอ่านทำนองเสนาะ ครูมีวิดีโอตัวอย่างนะครับของการอ่านทำนองเสนาะมาให้นักเรียนดูไปดูกันเลย
โคลงโลกนิต พระสมุทรสุดลึกล้นคนนานา สายดิ่งทิ้งทอดมายังได้ เขาสูงอาจวัดวางกำหนด จิตมนุษย์นิสัย ยากแท้ ยังถึง การบัวบอกลึกตื้นชนละทาน มารยาทส่อสันดาน ชาติเชื้อ โชดฉลาดเพราะคำขาน ควรทราบ ย่อมยาเหี่ยวแห้งเรื่องบอกร้ายแสลงดิน โคควายวายชีพได้ เขาหนัง เป็นสิ่งเป็นอันยัง อยู่ไส คนเด็ดดับสูญสังขารร่าง เป็นชื่อเป็นเสียงได้ แต่ร้าย กับดี เพื่อนกินสิ้นทรัพย์แล้ว แนงนี้ หาง่ายหลายหมื่นมีมากได้ เพื่อนตายถ่ายแทนชีวา หายากฝากผีไข่ อยากแทงจากหาง สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาเดชาดิศร
เป็นไงบ้างครับ หลังจากที่เราได้รับชม วิดีโอตัวอย่างนะครับของการอ่านทำนองเสนาะโคลงโลกนิตินะครับ ซึ่งเป็นหน่วยการเรียนรู้ที่พวกเราจะได้เรียนกันในวันนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ครูก็จะมาบอกถึงความหมาย และก็วัตถุประสงค์ของการอ่านทำนองเสนาะ ไปดูกันเลยครับผม ความหมายของการอ่านทำนองเสนาะนะครับ การอ่านทำนองเสนาะ คือวิธีการอ่านออกเสียงอย่างไพเราะตามลีลาของบทร้อยกรองประเภทโคลง ฉัน กาบ กลอนนะครับผม ต่อไปนะครับ วัตถุประสงค์ของการอ่านทำนองเสนาะ การอ่านทำนองเสนาะนะครับ เป็นการอ่านให้ผู้อื่นฟังนะครับ ฉะนั้น ทำนองเสนาะต้องอ่านออกเสียง เสียง ทำให้เกิดความรู้สึกนะครับ ทำให้เห็นถึงความ งาม ความไพเราะ เห็นภาพพจน์นะครับ ผู้ฟังสัมผัสด้วยเสียง จึงจะเข้าถึงรสและความงามของบทร้อยกรอง ที่เรียกว่าอ่านแล้วฟังพริ้งนะครับ เพราะเสนาะโสต การอ่านทำนองเสนาะนะครับ จึงมุ่งให้ผู้ฟังเข้าถึงรส และเห็นถึงความงามของบทร้อยกรองนะครับ หลังจากที่เราไปเรียนรู้นะครับถึงความหมายและก็วัตถุประสงค์ของการอ่านทำนองเสนาะแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เป็นหลักการอ่านทำนองเสนาะซึ่งเป็น หัวใจหลักนะครับของผู้ที่จะต้อง ฝึกหัดนะครับหรือเรียนรู้การอ่านทำนองเสนาะนะครับ อ่าหลักของการอ่านทำนองเสนาะนะครับ หนึ่งนะครับก่อนอ่านทำนองเสนาะ ให้แบ่งวรรคนะครับให้ถูกต้อง ตามหลักคำประพันธ์เสียก่อนนะครับ หรือว่าให้เราแบ่งวรรคนะครับ ตามฉันทลักษณ์ของบทประพันธ์แต่ละประเภทนะครับว่า โคลง กาบกลอนนะครับแบ่งวรรคการอ่านยังไง โดยต้องระมัดระวังความหมายของคำด้วยเพราะบางคำนะครับแยกกันไม่ได้นะครับอ่ะมาดูตัวอย่างนะครับ อันนี้นะครับเป็นตัวอย่าง ของการแบ่งวรรคนะครับ การอ่านโคลงสี่สุภาพนะครับ ก็จะเป็น สอง สาม สอง สอง นะครับ เสียงลือเสียงเล่าอ้างอันใดพี่เอ่ยนะครับ เสียงย่อมยอยศใคร ทั่วล่า นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่าง ของการแบ่งวรรคนะครับ ในการอ่านทำนองเสนาะ ว่าฉันทลักษณ์ นะของโคลง ของกลอนของกาพย์นะครับ มีการแบ่งวรรคยังไง นะครับ ก็ให้เราเรียนรู้นะครับว่า มีการแบ่งวรรค ก่อนที่เราจะไปอ่านนะครับ เพื่อจะให้ ความหมายของคำ นะครับ ไม่ฉีก หรือไม่เปลี่ยนนะครับ ต่อไปนะครับ สอง อ่านออกเสียงธรรมดาให้คล่องก่อน นะครับ ก่อนที่เราจะไปอ่านเป็นทำนองเสนาะนะครับ ในคำประพันธ์แต่ละบทนะครับ ให้เราฝึกอ่าน นะครับ ให้เป็นร้อยแก้วก่อนนะครับ ให้เราคล่องให้เราชินกับคำ ที่เราท่องนะครับ ก่อนที่เราจะไปอ่านทำนองเสนาะเพื่อจะง่ายนะครับ ต่อการอ่านทำนองเสนาะ สามนะครับ อ่านให้ชัดเจนโดยเฉพาะออกเสียงรอเรือลอลิง และคำควบกล้ำให้ถูกต้อง นะครับ เพราะว่า เมื่อเราอ่านถูกต้องนะครับ คำก็จะตรงกับความหมาย หรือว่าทำให้เราเข้าถึงรสของการอ่านทำนองเสนาะ ได้อย่างถูกต้องนะครับ สี่นะครับ อ่านให้เอื้อสัมผัส เรียกว่า คำแปลเสียง เพื่อให้เกิดเสียงที่ไพเราะนะครับ เช่น พระสมุทรลึกล้นคนนานา อ่ะ ข้อนี้นะครับ เราก็ต้อง ไปแปลคำนะครับ ว่าคำนี้ มันอ่านว่าอย่างไรนะครับ อ่านให้ถูกต้องให้ถูกวิธี นะครับ เพื่อที่เราจะอ่าน ในการแบ่งวรรคแบ่งตอนว่ามันจะไม่ฉีกคำ มันจะไม่ฉีกความหมาย นะครับ เพื่อให้การอ่านทำนองเสนาะของเรามันเกิดความไพเราะนะครับ ข้อที่ห้านะครับ อ่านให้ถูกจังหวะ คำประพันธ์แต่ละประเภทนะครับ จะมีจังหวะที่แตกต่างกัน ต้องอ่านให้ถูกวรรคตอน ตามแบบแผนนะครับ ตามฉันทลักษณ์ของคำประพันธ์นั้นๆนะครับ ซึ่งได้กล่าวไปในข้างต้นแล้วว่า ประเภทของกาพย์ โคลงฉันท์นะครับ ก็มีการแบ่งวรรคที่แตกต่างกันไป นะครับ ให้เราไปเรียนรู้ศึกษาให้ถูกต้องถูกวิธีนะครับ ข้อที่หกนะครับ อ่านให้ถูก ทำนองของคำประพันธ์นั้นๆนะครับ ลดทำนอง ข้อที่เจ็ดนะครับ ผู้อ่านต้องใส่อารมณ์ ตามรสของบทประพันธ์นั้นๆนะครับ เช่น รสรัก รสโศกนะครับ ตื่นเต้น นะครับ ขบขัน โกรธนะครับ เราจะใส่น้ำเสียงอย่างไร เพื่อให้เข้ากับรสที่เรากำลังอ่าน เพราะว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ จะทำให้ผู้ฟัง นะครับ ได้คล้อยตาม มีอารมณ์ร่วมกับผู้อ่านนะครับ ถ้าเราสื่อความหมายออกมาได้ดีนะครับ อ่ะ ข้อที่แปดนะครับ อ่านให้เสียงดังนะครับ ให้ได้ยิน กันทั่วถึงนะครับ แต่ไม่ใช่การตะโกนนะครับ การอ่านเสียงดังคือการอ่านออกมาให้มันเต็มเสียงนะครับ ถ้าเราตะโกนนะครับ การอ่านทำนองเสนาะของเรามันก็จะไม่ชัด นะครับ ข้อที่เก้านะครับ ถ้าเป็นฉัน ต้องอ่านให้ถูกต้อง ตามบังคับ คารุนะครับ แล้วก็ละหุ ของฉันนั้นๆนะครับ ระหุคือ ที่ผสมด้วยสระเสียงสั้น แต่ไม่มีตัวสะกด เช่นนะครับ ติ บุ เถอะ พวะ นะครับ แต่ยกเว้นสองคำนี้นะครับ ก็คือก็และบ่อ นอกนั้นนะครับ คำนอกเหนือจากนั้นก็จะเป็นคำของครุ นะครับ ที่ใช้ความหมาย นะครับ เป็น ไม้หันอากาศนะครับ ส่วน ละหุ นะครับ ก็จะใช้ความ แทนนะครับ การเขียนแทนเป็นสระอุนะครับ ตามฉันที่กำหนด และวางไว้นะครับ สิบ นะครับ เวลาอ่าน อ่านจะให้เสียงขาดเป็นช่วงๆนะครับ เราต้องอ่านแต่ละวรรคแต่ละตอนให้ติดต่อกัน เช่น วันนั้นจันทรมีดารากรเป็นบริวาร เห็นสิ้นดินฟ้าในป่าท่าทาน มาลีคลี่บาน ใบก้านอรชรนะครับ ให้เราอ่านนะครับ ในแต่ละวรรคแต่ละคำให้ติดต่อกันสม่ำเสมอนะครับ ไม่ใช่ว่า ฉีกคำ วรรคบ้างนะครับ วรรคนานบ้าง อันนี้จะทำให้การอ่านทำนองเสนาะของเรานะครับ ไม่ไพเราะและก็ต่อเนื่อง สิบเอ็ด นะครับ เวลาเราอ่าน เวลาอ่านจบ ให้ทอดเสียงช้าๆนะครับ เหมือนลากเสียงนะครับ ในวรรคสุดท้ายนะครับ ที่เราจะอ่าน ทำนองเสนาะ เพื่อให้เกิดความไพเราะนะครับ ให้เรา ลากเสียงช้าๆนะครับ อ่ะ เรามาดูประโยชน์ที่ได้รับจากการอ่านทำนองเสนาะนะครับ เป็นประโยชน์นะครับ หนึ่ง นะครับ ช่วยให้ผู้ฟังเข้าถึงรส และเห็นความงามของบทร้อยกรองที่อ่าน อ่าข้อนี้นะครับ เมื่อเราอ่านนะครับสื่ออารมณ์ สื่อรสที่อ่านให้ชัดเจน นะผู้ฟังนะครับก็จะมีความคล้อยตามและก็เข้าถึงรส ที่เรานำเสนอนะครับ ข้อที่สองนะครับช่วยให้ผู้ฟังได้รับความไพเราะ และเกิดความซาบซึ้งนะครับ อาการรู้สึกจับใจอย่างลึกซึ้งนะครับ เป็นอาการที่ว่าคล้อยตามเรานะครับเวลาเราอ่านรสเศร้านะครับก็จะมีแบบ ร้องไห้นะครับ รสโกรธนะครับก็จะมีความโกรธความโมโหไปกับเรา รสตื่นเต้นนะครับ ผู้ฟัง ก็จะรุ้นนะครับ สามนะครับ ช่วยให้เกิดความสนุกสนานความเพลิดเพลินนะครับ เมื่อเราอ่านนะบทที่ รสมันตื่นเต้นนะผู้ฟังก็จะมีความสนุกสนานความเพลิดเพลินนะครับรสรักนะครับแต่ถ้าเป็นรส เศร้านะผู้ฟังก็จะมีความเศร้า นะครับ รสโกรธผู้ฟังก็จะมีความโกรธไปด้วยนะครับ ข้อที่สี่นะครับ ช่วยให้จำบทร้อยกรองได้เร็วและแม่นยำอ่ะ ข้อนี้นะครับก็เหมือนที่เราร้องเพลงนะครับ ไม่จำเป็นต้องอ่านเนื้อนะครับถ้าเรา หัดร้องบ่อยๆนะครับก็จะทำให้เราจำเร็วก็เหมือนกับการจำบทร้อยกรอง นะครับเมื่อเราฝึกการอ่านทำนองเสนาะนะครับอ่านทั้งร้อยแก้วนะครับและเป็นร้อยกรอง จะทำให้เราจำได้เร็วและแม่นยำ ช่วยกล่อมเกลาจิตใจ ให้เป็นคนอ่อนโยนและเยือกเย็นนะครับ ข้อนี้นะครับก็เป็นไปตามบททำนองเสนาะ ที่มีความช้าความไพเราะนะครับก็จะทำให้ ใจเรานะครับ สงบ นะครับกล่อมเกลาจิตใจให้เป็นคนที่อ่อนโยนเพราะว่า เป็นเนื้อหา เป็นจังหวะที่ช้านะครับ หกนะครับ ช่วยสืบทอดวัฒนธรรม ในการอ่านทำนองเสนาะ เป็นมรดกต่อไป อันนี้นะครับเป็นสิ่งที่สำคัญที่อยากจะฝากนักเรียนทุกคนนะครับว่า ศิลปะนะวัฒนธรรมของคนไทย นะครับที่ไม่มีที่ไหนในโลกนอกจากประเทศไทย นะครับก็ให้เรา นะครับรักษาอนุรักษ์สืบทอดนะครับไว้สอนกับลูกกับหลานในรุ่นต่อๆไปนะครับ อ่ะ เป็นไงกันบ้างครับหลังจากที่เราได้เรียน ได้รู้ถึง ความหมาย วัตถุประสงค์ หลักการอ่านและก็ประโยชน์ที่ได้รับจากการอ่านทำนองเสนาะ ก่อนที่เราจะจากกันในวันนี้ ครู ก็มีบทอาขยานนะครับ เรื่องนิราศภูเขาทอง นะครับมาเป็นตัวอย่างอีกหนึ่งบท ให้เราได้ฝึกอ่านกันนะครับ ซึ่งวันนี้ครูก็จะนำเสนอ นะครับผ่านการอ่านทำนองเสนาะไปรับชมกันเลย นิราศภูเขาทอง มาถึงบางธรณีทวีโศก ยามวิโยกอยากใจให้สะอื้น โอสุธานาแน่นเป็นแผ่นพื้น ถึงสี่หมื่นสองแสน ทั้งแดนไตร เมื่อเคราะห์ร้ายกายเราก็เท่านี้ ไม่มีที่พระสุธาจะอาศัย ล้วนน้ำเหน็บ เจ็บแสบคับแคบใจ เหมือนนกไร้ลังเร่ อยู่เอกา สุดท้ายนี้นะครับ ก่อนที่เราจะจากกันไป ครูก็อยากฝากให้นักเรียนทุกคนนะครับนำความรู้ที่ได้ ใน การเรียนวันนี้นะครับ ไปทบทวนนะครับ ไปฝึกอ่านทำนองเสนาะ นะครับ ให้เราแม่นยำ นะครับ ให้เราชำนาญอ่านให้ไพเราะนะครับ เพราะว่าชั่วโมงต่อไป นะครับ ครูก็จะให้นักเรียนนะครับ อ่านทำนองเสนาะนะครับ เป็นคะแนนเก็บ ห้า คะแนนนะครับ ในคลาสนี้ นะครับ ครูก็อยากฝากให้พวกเรานะครับ กลับไปทบทวน นะครับ เพราะว่าดูจากตัวอย่างนะครับ ทบทวนจากตัวอย่างที่ครูให้ดูนะครับ หรือ นะครับ บทอื่นๆใน YouTube นะครับ มีมากมาย สำหรับวันนี้ครูก็ขอจบ การสอนไว้เพียงเท่านี้ บ๊ายบาย ขอบคุณครับ